โอ้ <laughs> เห็นแต่หัวขาวๆ
ยังไปทางน้ำลุงดาดีกว่า
มื้อนี้สิพากันเอาบัวไปลงหลุม อีพอหาวดงดงอยู่
มันก็มีมากินเลย
สิเอาบัวแดงบ่ลง
เลิกบัวนี่น้ำ
เลิกแล้วลูก3 เมตร
ทางเดียวลงปลูกแนวไหนนี่
โยนลงโลดแล้ว
โยนลงเลยบ่
ก็ลงปลูกเลย
เอา
เดี๋ยวจังสิลามาก
สิมุดปลูกซะบ่ แล้วก็จม
ระวังผ่าเด้อลูก จักผ่ามันอยู่ไส ว่ายน้ำเป็นบ่เราลูกพี่ น้ำเลิกบ่ลูก ลองเบิ่ง เอาบัวมาอีพ่อเบิ่ง โอ้ น้ำเลิกต้น
โอ้ ขนาดขอกๆ เกือบท่วมหัว
ท่วมแล้วลุงเลี้ยงว่า2 เมตร 3 เมตรพุ้น
เอา น้ำมันเนาะ น้ำไผ่ ปลูกมีคอกๆ นี่บ่
ปลูกนี่แล้วลูก น้อยมันก็แพร่ไปดอก
เฮ้ย บ่แม่น เอาน้ำมาพี่
เอาออก
แล้วมันก็บ่มีดอกหรอก โอ้ นั่น บัวสีชมพู
โอ้ เลิก
เลิกกะอย่าลง เฒ่าแล้วเด้อ
เอาทางตั้งไม่ยังหรอพ่อ ที่
จักสิลงไปเฮ็ดอีหยัง น้อยมันก็แพร่ไปดอก
โอ้ย บ่มีเสียมนี่
นั่นเด้ ไม้นำพี่อ้ายนั่น จุกลง
ไปกับไผ
ไปก็บอกแฟม
เจ้ามาหน่อย
เอายาก
ใช่หรอห่าง
แล้วอุ้มนึกว่าแต่มันจะเป็นแบบ เคี่ยไปเคี่ยมันไหมแต่ว่าไอ้มันเป็นจุ่มเลย
เอาสมบ่
เดี๋ยวผม เคลียร์น้ำขึ้นให้มันยืด โอ้มันทำไมขึ้นมาเหมือนคน
อืม
ดูนะ
อืม
มันอยู่ทางหากไปมันสิไปยาก ขึ้นหน้าทาง หน้าอันนี้
พอแล้วเจ้าบ่ต้องไหวไปอีพอ
โอ้
เจ้า87แล้ว อย่าหาวน้ำ
โอ้
มันสิปลูกขึ้น
ไปทางคุณเจ้าสิใช่
เด้อเด้อ
เอา
ผมเอาอันเจ้าอันสมวกมาให้ลุง ลุงสิไปหาผ้า
เออใส่สมวกมาไป
คุณยังไม่ฟังคุณก็ได้ถือสมวกไป
เอาลุงดาที่ไปฟังพุ่นบ่
เออคุณเราผ้าพุ่น
จมวกอยู่ไสหรอ
นั่น ให้ที่เอามันถือมา
อืม
เออปลูกบอนทำพุ่นมันสิใช่มันทำมัน อันนี้
วันนี้เอากระไพออกแล้วคือฮ้อนแท้เนาะบาน
โอ้
จมเด้
โอ้
โอ้ เห็นแต่หัวขาวๆ
ย่างไปทางน้ำลุงดาดีกว่า
อืม
ย่านเหยียบน้ำ
อืม
น้ำ
ไประวังเด้อลูก
อย่าไปนี่เอาสมวกไปสิ
ปูนยางไปทางโคกพุ่นลูก
ได้ร้อยสินี่
อืม
ไปนี่
มันลึก
โอ้
มีน้ำบ่
บ่ลูกมันเป็นคันนา
เออปลูกฟังพุ่นจังสิดีกัน ตัวนี้มัน